หลังจากที่คุณเจอโรม พาวเวลนะครับได้มีการถ่ายทอดสดออกมาในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับราคาทองคำก็มีการขยับปรับตัวลงมาแต่ต้องบอกก่อนเลยนะทุนว่าเป็นการลงที่อาจจะยังไม่ได้เลวร้ายกับฝั่งของขาบายมากมายสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเช้าวันนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยแม้ว่าจะมีการขยับปรับตัวลงมาจริงแต่ก็ยังไม่ได้สามารถลงจนหลุดไปทำโลใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการคุยกันแล้วเหมือนกันครับนักลงทุนครับกับประเด็นที่ว่าขาบายเนี่ยเราจะเฝ้าระวังอย่างเดียวเลยก็คือการย่อตัวของราคาทองคำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าราคาทองคำเกิดการย่อตัวลงมาจริงแต่ไม่ได้ลงไปทำโลใหม่ก็แปลว่าหน้าบายจะยังพอมีโอกาสในการฟื้นตัวอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับถ้าขาบายถามว่าแสดงว่าพี่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับคำตอบคือมันยังไม่ใช่เลยครับความปลอดภัยของหน้าบายของเรานั้นจะกลับมาก็ต่อเมื่อนี่เลย 2046.22 ต้องยืนให้ได้ถ้าเกิดว่ายืนตรงนี้ได้แปลว่าหน้าบายจะเริ่มมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทันทีครับเพราะอะไรโครงสร้างเทรนขา sell ประจำวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาจะโดนทำลายเมื่อโดนทำลายปุ๊บนักทุนก็จะสามารถลุ้นได้อย่างปลอดภัยและว่าหน้าบายกลับมาอยู่ใน channel จริงๆทีนี้ถามต่อว่าแล้วอันนี้มันมีหลักในการดูยังไงครับคุณว่ามันยังไม่ได้ปลอดภัยดูจากราคาเปิดตัวเมื่อเช้าวันอาทิตย์เนี่ยนักทุนครับจำได้ไหมครับว่ามันมีประเด็นเรื่องของสงครามมาแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าทองคำมันออกได้2แบบก็คือทรงตัวหรือไม่ก็แก็บขึ้นเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นการแก็บขึ้นเนี่ยอย่าไปตามบายโดยเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยสงครามระยะสั้นๆปัจจัยสงครามที่ทำให้ราคาทองคำนั้นมีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงและจริงจังเลยคือจะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาโดยตรงครับจะไม่ใช่เป็นลักษณะของสงครามตัวแทนแบบนี้ เอาคุณแต่ว่าอเมริกาเขาก็ทำเองเลยไม่ใช่เหรอครับอเมริกา เป็นคนแบบว่าโจมตีเองก็จริงอยู่แต่โจมตีใครต้องดู ก็เป็นตัวแทนใช่ไหมใช่ครับยังเป็นลักษณะของตัวแทนอยู่จากทางฝั่งของอิหร่านดังนั้นไม่มีเหตุผลที่ทองคำจะขยับปรับตัวขึ้นได้แรงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวแทนครับไม่ได้มีแนวโน้มจะบานปลายนะดังนั้นประเด็นดังกล่าวเราตัดไปเลยว่ามันจะเข้ามาช่วยสนับสนุนให้กับราคาทองคำของเราสำหรับฝั่งขาบายตอนนี้เนี่ยเราลุ้นได้อย่างเดียวแล้วก็คือขอเทคนิคอย่างเดียวเลยครับให้ราคาทองกลับขึ้นไปยืนเหนือ 2046 ให้ได้ถ้าไปได้ก็เคลียร์ ถามต่อว่าแล้วเมื่อเช้านี้มันเป็นยังไงคุณมันจะหลุดแล้วนะเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ใน channel แต่ก็นั่นแหละครับพอเวลาที่ราคาทองคำแตะเส้น channel ขยับปรับตัวสูงขึ้นปุ๊บออกอาการทันทีพอแตะ 2042 แล้วเกิดการย่อตัวลงมาเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าขา buy ยังกำลังไม่เพียงพอในช่วงเช้าวันนี้ขา sell ยังคงวนเวียนอยู่ในตลาดดังนั้นคนไหนก็ตามที่ถามผมว่าแล้วพี่จะยังมีโอกาสในการหลุดอยู่ใช่ไหมคุณพอดีติดดอยอยู่ที่บริเวณด้านบน ต้องบอกว่าตอนนี้ยังมีครับ เพราะว่าเราจะให้ดูตัวเลข 2034 เอาไว้ ถ้า 2034 ยังไม่ได้หลุดลงไปทำ low ใหม่ ก็สามารถถือลุ้นต่อได้เพื่อนักลงทุนจะโชคดีมากเพียงพอ ที่ราคาทองคำจะสามารถย้อนกลับขึ้นไปอยู่ในโซนตรงนี้ได้ ก็จะมีโอกาสในการหลุดเคลียร์ ทีนี้เราพูดถึงกรณีผิดพลาดก่อน แล้วถ้าราคาทองคำหน้า buy มันรับไม่ไหวแล้วคุณครับ เกิดมันลงต่อมันจะเป็นยังไงฮะ ลักษณะคือการทำ pattern แบบ bearish flag ครับ โดยปกติแล้วนักทุนสายเทคนิคเขาจะมีความเชื่อว่าเวลา pattern ตัวนี้เกิดขึ้น การลงต่ออีกชุดหนึ่งเนี่ยมันจะลงนะครับ 100% ของระยะการปรับฐาน นั่นหมายความว่ากรณีแบบทุบจริงทุบจังทุบแรงสุดๆเลยเนี่ยราคาทองคำจะสามารถลงมาถึงณบริเวณโซนตรงนี้ได้เลยครับ ซึ่งก็คือราคาประมาณ 2017 และ 2010 นี่ ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคุณครับ อันนี้คือกรณีที่ pattern สมบูรณ์นะครับทุกท่าน แล้วตอนนี้สมบูรณ์หรือยังครับ ยังไม่สมบูรณ์ครับ pattern ดังกล่าว เพราะว่าถูกปฏิเสธจากแนวรับด้านล่าง ยังไม่สามารถทำ low ได้ พอราคาไม่สามารถที่จะปิดตัวทำ low ได้ pattern ในการลงต่อก็จะยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นขา buy ถ้าอยากจะพิจารณาในการ buy แบบคนไม่มีของ ก็พยายาม buy ให้มันใกล้เคียงกับ 2034 ตรงนี้มากที่สุดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้ามันทุบลงไปเนี่ยนั่นทุนจะได้พิจารณาในการแบ่ง cut ตัดขาดทุนแบบไม่บาดเจ็บเท่าไหร่นะทุกท่านพอจะเข้าใจอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดละคุณครับ ก็มีแค่ 2 ทางเลือกแล้วล่ะ คือหลุด low ตรงนี้ปุ๊บเตรียมแบ่ง cut เลย หรือไม่ก็ ถ้าจะสู้เนี่ยไปรอออกไม้แก้ที่บริเวณโซนด้านล่างเลยครับ ซึ่งระยะทางห่างจากนักทุนเป็นพันจุดเลย ก็อยู่ที่ว่าใจเราเนะไหวหรือเปล่านะครับ ทุกท่านครับประมาณนี้เลย พี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันไหม ถ้าเกิดว่าขา buy เข้าใจตรงกันนะครับ รบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวสำหรับพี่ๆขา buy ด้วยนะครับ ต่อมามาดูขา sell ครับ ขา sell เกือบจะดีเมื่อเช้านี้ก็แอบนะครับแอบเชียร์นะเชียร์ขา sell เปล่าครับเชียร์ให้ทองขึ้น เชียร์ให้ขา buy เนี่ยได้กลับมาครับนักทุน แต่พอราคาทองเนี่ยกลับไปแตะที่ตัวเส้น trend line ปุ๊บ มันดันเกิดอาการมันมีอาการครับส่อแววออกมาว่า โอ้ยคุณครับ ผมยังไม่อยากจะกลับขึ้นไปด้านบนหรอกนะ ก็คือปรับตัวกลับลงมาก่อน แต่ทีนี้แล้ว ขา sell ตอนนี้ ถ้าถามว่าเทียบ 100% เนี่ยเขาเป็นต่อไหม ก็ต้องบอกว่ายังมีความได้เปรียบ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นต่อจากขา buy เลยเนี่ยมันคงจะไม่ใช่ขนาดนั้นครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะนักทุนดูครับขา sell อาจจะดีใจได้ เพราะทองยังกลับเข้าไปอยู่ใน channel ขา buy ไม่ได้ แต่ การที่ทองลงมาแตะ 2034 แล้วเด้งกลับเนี่ยนะครับประมาณ 400 กว่าจุดตรงนี้ มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าขา sell ไม่ใช่แค่คุณที่มีกำลังคนเดียวครับ ขา buy ผมเองก็มีกำลังเหมือนกัน ผมไม่ให้คุณลงไปทำ low หรอกนะ ดังนั้น ขา sell เนี่ยนะครับวันนี้ถ้านักลงทุนอยากจะลุ้นต่อก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องอยู่ที่กำลังของเขาแล้วล่ะว่าจะพานักลงทุนเนี่ยลงผ่าน 2034 2027 ได้ไหมถ้าเกิดว่าลงผ่านบริเวณ2ตัวนี้ได้ แปลว่าอะไรครับแปลว่า pattern ในลักษณะของการลงต่อของขา sell เนี่ย จะเริ่ม กลับมาแล้วครับนักลงทุนครับและเป้าในการลงจะค่อนข้างลึกเลยทีเดียวดังนั้น ถ้าคนไหนก็ตามอยากจะถือต่อย้ำอีกครั้งว่าต้องหลุดให้ได้2ตัวเลขตัวนี้แต่ถ้าเวลาผ่านไปนะครับนักลงทุนครับ2ชั่วโมงก็แล้ว3ชั่วโมงบ่ายก็แล้วทองก็ยังไม่สามารถลงจะหลุด 2034 ได้ไม่หนำซ้ำยังขยับกลับขึ้นมา 2039 2046 ได้อีกนั่นคือสัญญาณการแจ้งเตือนครับที่จะมีคนกระซิบบอกกับนักลงทุนว่าคุณครับคุณควรจะแบ่งปิดนะทำไมอะคุณครับเพราะว่าทองมันจะย้อนครับพอเขาได้กลับไปสู่channel ขา buy แล้วถ้ายิ่งยืน 2046 ได้ เป้าหมายในการขึ้นเนี่ย ถ้าไม่เป็น high เดิมบริเวณตรงนี้มันก็ต้องเป็น high ใหม่ครับนักลงทุนครับบริเวณด้านบนตรงนี้เลย 2060 ถึง 2080 ยังไงมันมาแน่ถ้าทองได้ขึ้นไปยืน 2046 เพราะการขยับปรับขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยเนี่ยมันเป็นการทำลายโครงสร้าง sell ของวันศุกร์ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับและนักลงทุนลองคิดดูสภาพว่าขนาดตัวเลข Nonfarm Payroll ในคืนวันศุกร์ยังกดทองไม่ลงเลยครับ เด้งกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นขา sell ทั่วโลกเขาก็จะรู้กันดีว่า ทองมันเกิดสภาวะอิ่มตัวนะมันคงจะกดไม่ลงแล้วล่ะดังนั้นเราก็อย่าไป sell สวนเลยจะดีกว่านี่เป็นลักษณะวิธีการดูครับ คำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะมีของล่ะคุณครับผมควรจะเข้า sell ตรงไหนดี วันนี้ผมให้กรอบ sell ที่เล็กมากก็คือ 2039 ถึง 2046 ครับระยะความห่างแค่ 700 จุดเท่านั้นเองดังนั้นถ้านักลงทุนจะพิจารณาในการ sell ก็ sell ให้มันใกล้เคียงกับโซนนี้มากที่สุดหลุด 2046 ไปได้ก็เตรียมพิจารณาในการ cut loss ออกได้เลยนะครับเพราะว่าถ้านักลงทุนจะปล่อยทองหน้า buy ลากนักลงทุนขึ้นไปแล้วค่อยไปรอออกไม้แก้อย่างต่ำๆนักลงทุนจะต้องโดนเนี่ยประมาณ 2,050 ไปปลาย 2,060 2,070 ซึ่งระยะทางมันเป็นหลักพันจุดเลยมันดูแล้วไม่ค่อยคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่พี่ๆนักลงทุนของผมนั้นจะต้องรับกันนะทุกคนทันใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าหน้า sell ตามทันขอเลข2คนละ1ตัวฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้คนดูอยู่กับเราเยอะพิเศษ700กว่าท่านเลยทีเดียวครับแปลกมาก <laughs> นะครับตอนนี้ กลายเป็นว่าไลฟ์ในช่วงเช้านี้ คนดูเยอะกว่าตอนกลางคืนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับนักลงทุนครับนี่คือการสรุปทองคำครับผมขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้อง Signal ทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ LINE คูเปา Newsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็น คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน QR Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ QR Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ Line ID ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ